เริ่มเลยเริ่มเลยสมโดมาเซตูเซ
The nightmare
ฮัลโหล เพื่อน
on the island. But also a good dream too.
ฮัลโหล
You know.
ฮัลโหล ได้ยินหรือเปล่าเพื่อน อ้าวเชื่อมต่อล้มเหลวอีก เย้เพื่อนโคตรตึงอ่ะ
สู้สมรภูมิ
ให้เราพาโดดนะเพื่อนให้เราพาโดดนะ เดี๋ยวเราพาโดดนะเพื่อน
อย่าไปตรงที่มันคนเยอะๆนะ
ลงสีไหมเพื่อน แล้วแต่นายเลยนะจะลงที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเราพาลงแล้วกันนะ
ลงตรงไหนก็ได้ที่มันคนไม่เยอะ คนน้อยๆเริ่มน้อยๆพีคนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่ไปแน่นอน
หอดูดาวไหมเพื่อน
โอเคนี่เป็นความคิดที่ดี ได้อยู่
แน่ใจนะเพื่อนเดี๋ยวขอหาก่อน ขอหาที่ลงก่อน แล้วว่าหอดูดาวไม่น่าไหวว่ะเพื่อน คนลงเดี๋ยวดูก่อนว่าคนลงเยอะหรือเปล่า
คนงั้นไป ประมาณแถวๆสุสานเรืออะไรแบบนั้น
I don't know where we are, but I'll get us
ลงไหนสรุปอ่ะเพื่อน
Promise.
คาตูริสติกว่าหรือเปล่า ยังคนเต็มเลย
สุสานก็ได้สุสานได้อยู่สุสานได้อยู่เพื่อนสุสาน
คาตูริสติว่าแล้วอ่ะ
เฮ้ยหมายเลข3ไหวปะน่ะหมายเลข3จะตายนั่นน่ะทรงนั่นน่ะ ไหวคิวอยู่นะเพื่อนแรงเราแรงแดงอ่ะแต่เราน่าจะเจอตัวว่ะ
โอ้ยด้านหลังมีด้านหลังค่ะมีทีมหนึ่งทีมเลยนะ
ด้านหลังมีตัวป่ะเพื่อน
ใช่เต็มเลย
ถ้ามีตัวก็ยิงเลย
โอ้โห
เฮ้ยนายอย่าไปกลัวดิ
ไม่ได้กลัว
คนแค่นี้เองอ่ะนายกลัวทำไมอ่ะ ถ้ามันยิงเราเราก็แค่ต้องหนี
มาเป็นทีมไง โอ้โหใจยาซุปเปอร์สามเลยมา
เฮ้ยเพื่อนเราขอของหน่อยดิเราไม่มีปืนสักกระบอกเลย ถ้าเจอ Woodpecker เราขอนะเพื่อน เราอยากได้ Woodpecker มากเลย
อะไรคือวุ้นแม็กเกอร์
ปืนไงเพื่อนปืน Woodpecker เพื่อนนายไม่เคยใช้เหรอเพื่อน มันดีมากเลยนะ
ไอ้ปืนที่มันยิงแรงๆยิงเร็วๆนั่นนะ
ใช่
อ๋อคล้ายๆมันตรงๆเหมือน AK อะไรแบบนั้นแต่ก็ไม่ใช่
เรารู้นะว่านายไหวอะแต่นายแกล้งโอ้เบอร์ 3เพื่อนรัก
โอ้เรียบร้อย
เดี๋ยวเราชุบเพื่อน เดี๋ยวเราชุบ แต่เราต้องหาเก็บของก่อนเพื่อน
เจอเจอ
ไม่ไหวเพื่อนไม่ไหว
เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยไม่เป็นไรเออ ไม่เป็นไร ตายยกทีมไม่เป็นไร
เบอร์1ไหวชิว ไหวชิวอยู่นะ เบอร์1ผมอ่ะ ตายต้นเกมนี่ตายเลยล่ะ คือชุบวงได้เลยนะเบอร์1เบอร์1ชุบวงได้ครับ ไปชุบวงเลย เบอร์1ไหวไหวไหว
โอเคถ้าไม่รอดไป
เบอร์1ไม่น่าไหวแล้วน่ะ
ไอ้นั่นดีกว่า
ตรงนั้นน่ะปั๊มยาก่อนได้น่ะ ตรงนั้นไหวไหมนั่นน่ะ
ไอ้
เบอร์1น่าจะไหวนั่นน่ะหนีก่อนได้ไหมนะเพื่อน เดี๋ยวตายนะ ไปชุบวงก่อนไปเพื่อน ง่ายๆอ่ะ ดีดไปก็ได้เพื่อนมีที่ดีดอ่ะ ที่ดีดอ่ะ ข้างๆนั้นอ่ะ เออที่ดีดอ่ะ ดีดไปเลย ระวังเพื่อนระวังมันมาแล้ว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 
อย่า เออหนีหนีเฮ้ยอย่าไปตรงนั้นเมื่อกี้กูตายไปแล้ว ทีมตึงเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยเพื่อนอย่าให้แรงเราลบนะเพื่อนแรงเราจะตกเยอะมากเลยนะเพื่อนถ้าเราตายต้น
เล่นเขา
Skill cooldown อยู่
เกมอ่ะ เฮ้ยไหวนั่นน่ะ น่าจะไหวอยู่ เหรียญ300อ่ะ แต่มันชุบสู้ไม่ได้อ่ะดิประเด็นน่ะแล้วจะชุบวงยังไงอ่ะทีเนี้ย ชุบวงได้ไหมน่ะทรงนั้นน่ะ
อืม
โห300 เมตรเลยเหรอ เดี๋ยวผม mark ที่ใกล้ๆให้แล้วกันเบอร์1ที่ที่ใกล้ที่สุดของเบอร์1อ่ะ ตรงเนี้ย
ไปตรงนั้น
ตรงนั้นอ่ะใกล้โคตรอ่ะ
อ่า ดูจากแล้วนะ ถ้าเราไปชุบวงมันก็จะได้ทั้งทีมใช่ไหม
ใช่
ไปตรงนั้น
แต่ถ้าไปอย่างนั้นน่ะโอกาสอ่ะคือบางคนมันจะไปดักเลยแล้วมันก็จะเปิดตำแหน่งได้ ซึ่งมันอันตรายอยู่นิดหนึ่ง
เพื่อนไหวเหรอ ไหวอยู่นั่นน่ะ หุย หุยเพื่อนทำไมไม่ไปชุบวงอ่ะชุบวงเลยน่ะเรา mark ไว้แล้ว200 เมตรเอง แต่ระวังตัวนะเพื่อนมันมีตัวอยู่นั่นน่ะ แถวนั้นน่ะ เราว่าน่าจะไหวอยู่นะ ไปเลยไปเลยไปเลยเราว่าไหววิ่งไปเลย
ไม่เจอคน ไหวอยู่หนึ่งคนอะไรแบบนั้นน่ะ
เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่มีตัวมีตัวไม่ต้องไปสนใจมัน
เฮ้ย เห็นปะเห็นไหมมันเปิดวงมันมีคนชุบอยู่
เฮ้ยมันมีคนชุบอ่ะไอ้ตรงที่เรา
กันอยู่นะ
mark เฮ้ยมันอยู่ชุบอยู่นอกวงเลย น่าจะไหวอ่ะ แต่เราต้องชุบอ่ะ
น่าไหวแล้ว ถ้าลงมาก็เรียบร้อย เออแล้วก็สอยจากคนด้านบนดิ
ด้านบนมีตัวนั้นน่ะ เพื่อนเราว่า ไปชุบตรงนี้ดีกว่านะ
โอเค
เฮ้ยมีคนจะมาเก็บ airdrop ระวัง ตรงนี้มีคนเก็บแน่ไม่มีคนเก็บก็บ้าละอย่าเก็บนะอย่าเก็บนะระวังนะ
เสียงอะไรอะ
มันอาจจะมีคนเก็บ airdrop ก็ได้ใครจะไปรู้ ตอนนี้อย่างเดียวคือเราต้องชุบวงอ่ะเราต้องให้เพื่อนไปชุบวง เพื่อนมีเหรียญอยู่300หรอ ถ้ามี300ก็น่าจะไหวอยู่อ่ะ
บางครั้งถ้าสูงสุดชุบได้ก็400ไม่รู้ทำไมมันบั๊กหรืออะไร มันบางครั้งชุบหนึ่งครั้ง 100
นั่นน่ะใกล้ที่สุดแล้วเพื่อนไปชุบเลยที่นั่นน่ะใกล้ที่สุดแล้วใกล้แบบใกล้มากอ่ะ เอาแล้วโหนสลิงไปทำไม ชิปและ โอ้โห จบแล้วเพื่อน แล้วอยู่นอกวงด้วยนะจะชุบยังไง300มันชุบไม่ได้
โอเค
เบอร์หนึ่งเราว่าไม่น่ารอดว่ะมันน่าจะมีตัวอยู่นะตัวลงสีเยอะนะตอนนั้นน่ะ ยังไงตายวงแน่นอน
อ๋อ น่าจะได้อยู่น่าจะมาเอาคนแล้วก็ชุบเพื่อนด้วย
ลากหัวเลยลากหัวเลยลากหัวเลย ลากหัวเลยไม่ต้องสโคบอะลากหัว
โอโน่
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวชิวไหวชิว
Skill cooldown
มันก็ไหวอยู่นะแต่มันอยู่นอกวงไง
เออมันอยู่นอก ไปอยู่ในวงเหรอเพื่อนเนี่ย
ไปตรงนั้น
มันใกล้มากเลยนะ
ไอ้ยังไงไส้ยังไงก็ต้องเจอ ถ้างั้นเราก็ต้องรอดักดิ
เออเราดักเลยเพื่อนรอดักเลย ยังไงก็ไหว
ถ้าตัวเดียวนะถ้ามันมาเป็นทีมก็เรียบร้อยครับ enjoy เลย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราว่า ลงไปลงไปลงไปเลยลงเนินลงเขาไปลงเขาไป
โอ้ยยาพ่อสิเพื่อน
ลงเขาไปเลยเพื่อนไหวชิว
Skill cooldown อยู่ Skill cooldown อยู่
ชุบได้อยู่เพื่อนน่าจะชุบวงอะแหละแต่ไม่ยอมฟังเราอ่ะเราบอกให้ไปชุบวงตรงนี้ก็ไม่ชุบอ่ะ เบาๆ
น้ำที่บ้าน
ชุบได้นะเพื่อน ชุบได้เพื่อนไปชุบวงเลย
คน
ชิป
นั่นเจอละโอ้
หัวโคตรคมอ่ะเพื่อน